สวัสดีครับผม วันนี้มาวัดกาหลงนะครับผม เลยไม่พลาดที่จะบูชาเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงมานะครับผมนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทันไม่ทันไม่รู้นะครับ แต่เน้นออกจากวัดอย่างเดียวนะครับผม เหรียญเป็นพระผงที่มีอยู่สองรุ่นนะครับ ที่ยังทันสมัยหลวงพ่ออยู่นะครับทันสมัยหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ จะเป็นองค์ละ 500 บาทนะครับผม เหลือไม่กี่องค์แล้วแต่ไม่ได้เอามานะครับผมเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันเลยครับผมยันตะกร้อนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่นะครับ เปิดออกมาแล้วครับ ผมแกะกล่องออกมาแล้ว นี่ครับ ข้างหลังยันตะกร้อนะครับ งานผูกพัทธสีมานะครับ ปี 2563 นะครับ หลังยันตะกร้อแน่นอน จริงแท้แน่นอนครับ อันนี้ไม่ทันหลวงพ่อนะครับ แต่องค์ที่ทันยังมีอยู่นะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ เหลือไม่กี่องค์แล้วเหลือมีอยู่แค่2รุ่นด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับที่วัด